มาเลือกตัวเลย ใช่ ตอนนี้เราจะเล่น Heavy กัน เอาละ Heavy จะทำให้ผิดหวัง เออ เออ ไปไหนดี ไปไหนดี โอ้ โหโดนร้อยหลังอีก ปวด เลียดไอ้ดีอีกแล้ว ไอ้ดีอีกแล้ว ไอ้จัดให้หนักๆ ตอนนี้บอกเลยว่ายิงแหลก อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ยิงมาเลย ไอ้พวกโง่ตายหมดซ่าไอ้พวกโง่ ตายหมดซ่า อ่าอย่าเข้ามา โอ้โหตายเลย โอเคโอเคโอเค เร็วเร็วรีบรีบพาไปดิ ไปแล้วล่ะเออมาแล้ว อยู่ตรงไหนวะ เรียบร้อยร่วง ไปเอายาก่อน ยา ช่างมัน ไอ้พวกทีมน้ำเงินมันหายหัวไปไหนหมดว่า โอ้ย ไอ้ป้อมปืนเกลียดไอ้ป้อมปืนโคตรนรกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง โอ้ดอกเดียวตาย ใจจริงก็ออกมาเด้ มาครับมาดิมาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มาเลยแล้ว เรื่องนี้น่าจะมันกว่า เล่นสเกลดีกว่า มามามา ยิงไม่เข้าเลยมามาตะมันมาตะ ผ่านที่ผ่านละ โอ้ เฮ้ย ว้าว โอ้ โอ้ไม่นะพวกเราต้องชนะตาเนี้ย แต่ตัวมีมีแต่อาวุธเทพๆนั่นเลย ทำไมถึงสู้มันไม่ได้บอกมาสิ ถ้าใครมันยิงอะไรยัดๆตรงเนี้ย นี่เนาะ ตัวอะไรอะตัวอะไรตรงนั้นอะ ตูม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 นี่นี่นี่ดูเข้าไปเจอเจอเข้าไป โอ้ระวังมันมีระเบิดมาด้วยเมื่อกี้ ตูมตูมตูมโดนโดนโดนแปดสิบโดนแปดสิบเจ็บประกันเจ็บประกัน ไฟเออไฟเออไฟเออ โอ้โอ้ โอ้โอ้โดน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 เออ โคตรดักเลยโคตรดักเลย ว้าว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกาเหรอเกาเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 มากแหลกมาก อยู่ตรงนี้คงไม่ดีแน่ไม่ดีต่อเครื่องแน่ การ์ดจอกากากอยู่ อุ้ย โอเคได้ค่าหนึ่งตัว โอ้ชิต เฮ้ยได้ค่าอยู่สองสามตัวนี่หว่า <laughs> ว่าได้มีผลงานอยู่ ได้มีผลงานอยู่เว้ยโหแต่นี่เกิดเร็วด้วย มา เอาไปบวกกับพรรคพวกเลย โอ้ได้ยินเสียงกระทาด้วย ไม่ได้หรอ แตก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  แตกแตก ตรงไหนอะโอ้โอ้โอ้ กู sniper สวยไอ้ยอยากลองเล่น sniper วะมันเล่นยากไหม ทรงน่าจะยากอยู่โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมาแดกจัง sniper นะจะเล่นยากน่าดู ไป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 ค่อยๆฝึกเล่นไปค่อยๆฝึกเล่นไปโอ้ อุ้ยโอ้ อ้าอ้า โอ้พุ่งมากับสายลมเหรอเมื่อกี้ ได้ถ้าเจอเนี่ยต้องเล่น heavy ถ้าเจอนี้เราเล่น heavy ได้จะเราได้จะคุ้มกว่าเยอะ ไหนวะ อ๋อไง โดน sniper สอยไปไม่น่าคมอยู่ไม่น่าคมไม่น่าคม หมอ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 อยู่ไหนหมออยู่ไหน หมอหมอช่วยกูหน่อยหมอ หมอหมอกูเลือกกูเหลือหนึ่งหมอหมอหมอไอ้หมอไม่ช่วยกูเลย ยิงยิงหน่อยหมอหมอหมอช่วยกูยิงช่วยกูหน่อยหมอ เออเออหมอมาแล้วเออดีดีมีหมอแล้ว ชิบหายละ ถอยทุกคนถอยทุกคนถอย เว้ย โคตรบากบั่นอะ กลับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปละไปละ โอเคโอเคโอเคฮิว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  โอเคแบบนั้นละสวย โดนโดนโดนสวยแตก โอ้ย sniper โคตรเออ โอ้ยตาย sniper แม่งโคตรแมน ผมที่เล่น sniper ไม่เป็น โอ้แพ้แล้วอะไรวะ ทีมโคตรไก่เลย อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อู้ spy อีกแล้ว โคตรเกลียดเลยอะ spy เนี่ย spy เป็นตัวอะไรที่มันน่ารังเกียจมากๆเลย เป็นตัวที่ทวนควรถูก nerf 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 spy nerf spy โอ้ยไอ้ sniper อีกแล้วไอ้ sniper อีกแล้วโอ้ เฮ้ย sniper ยังไม่ต้อง nerf หรอกยิงก็ยากแต่ว่าคนที่เล่นเป็นอะแม่งโคตรโหดเลย โดนตุยหลังแล้วตอนเนี้ย ยิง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 โอ้ย ไอ้ snipe sniper โอ้ยเอาตัวใหม่ดีกว่า ตัวเมมพิวพิวหลบ sniper ได้แม่นแม่น ดูเซ็ตหย่อแน่ โอ้ย ขี้เลย มาเฮฟวี่ไปเร็วดีกว่า โอ้โหทีมเราก็น่าจะชนะไม่ได้เหมือนเดิมมาแหละ โอ้ย มีแต่มีแต่ตัวโหดอะไรทีมนั้นอะ โคตรละไลเลย โอ้โห ตานี้เลิกเล่นแล้ว โอ้ อ่า มันเข้าไม่ได้หรอทางเนี้ย เดี๋ยวเต็ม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  โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มตายเถอะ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  โอ้มันไม่ตายได้ไงวะน่ะ โอ้พอแค่นี้แหละ เพื่อ